กราบสวัสดีคณะครูทุกท่านนะคะ วันนี้พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งจะมานำเสนอผลงานการละครในท้องเรื่องนายสิบเอ็ดโดยจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับชายหนุ่มทั้ง สิบเอ็ด คน ที่จะต้องไปพเนจรไปเผชิญกับสิ่งต่างๆที่คาดไม่ถึง เรื่องราวจะสนุกตื่นเต้นและบทสรุปจะเป็นอย่างไร ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ ณเมืองเมืองหนึ่ง มีเศรษฐีผู้มั่งคั่งคนหนึ่ง มีชื่อว่าท่านเศรษฐีแสงสว่าง อาศัยอยู่กับภรรยานามว่าบุปผาโทษ และบ่าวไพร่เป็นจำนวนมาก ขาดก็แต่บุตรธิดาที่เอาไว้สืบสกุล ดังนั้นทางท่านเศรษฐีจึงพยายามทุกๆวิถีทางเพื่อให้มีบุตร วันหนึ่ง มีหญิงลึกลับเดินเข้ามาภายในบ้านของท่านเศรษฐี เพื่อเสนอวิธีการมีลูกให้
ท่านเศรษฐี ข้าได้ข่าวมาว่า ท่านต้องการจะมีบุตรธิดาเพื่อสืบสกุล ข้ามีวิธีดีๆ ที่พอจะช่วยท่านได้
จริงรึ
ข้าคงไม่โกหกท่านหรอก ข้ามีวิธีง่ายๆ ที่จะทำให้ท่านมีบุตรได้ภายในเร็ววัน
งั้นเจ้าจงบอกวิธีนั้นแก่ข้ามาเถิด ถ้ามันได้ผลจริง ข้าจะตอบแทนเจ้าอย่างงาม
นี่คือยาลูกกลอนวิเศษ ท่านจงให้ภรรยาของท่านกินทุกวันเพ็ญที่มีพระจันทร์เต็มดวง ณ เวลาหนึ่งยาม จนครบสามเม็ด แล้วบุตรธิดาจะมาจุติที่ท้องของภรรยาท่านเอง
หลังจากหญิงลึกลับกลับไปแล้ว ท่านเศรษฐีจึงรีบให้ภรรยาของตนกินยาลูกกลอนด้วยความดีใจ โดยที่ลืมคำเตือนของหญิงลึกลับ ทำให้หลังจากนั้นไม่นาน ภรรยาของท่านเศรษฐีก็เกิดอาการอาเจียนเป็นเลือด และอาการทรุดลงเรื่อยๆ ทำให้ท่านเศรษฐีฉุกคิดถึงคำเตือนหญิงลึกลับขึ้นมา จึงรีบออกป่าวประกาศตามหาหญิงลึกลับผู้นั้นทันทีขณะที่ไพร่ทั้งสองของบ้านเศรษฐีกำลังเดินทางมาที่ตลาดเพื่อที่จะตามหาหญิงลึกลับ
ข้าว่าเราต้องตามหากันแล้วแหละ
ทำไม
ไม่ผลไม้
ประกาศประกาศ
มีผู้ใดเคยพบเห็นหญิงในรูปนี้บ้างหรือไม่
ผู้ใดพบเห็นและสามารถตามตัวนางมาที่บ้านของท่านเศรษฐีได้ ท่านเศรษฐีจะมีรางวัลให้อย่างงามเลยทีเดียว
เจ้าไม่ต้องไปตามหาข้าที่ใดหรอก
เสียงใครอ่ะ
ข้ารู้ว่าอย่างไรก็ตาม ท่านเศรษฐีจะต้องตามหาตัวข้าอย่างแน่นอน ข้ารู้ ข้าเห็น
ถ้าท่านรู้ท่านเห็น ท่านจงรีบไปที่บ้านของท่านเศรษฐีโดยด่วน ท่านเศรษฐีกำลังต้องการคำปรึกษาจากท่าน รีบตามข้าไปนะ
ขณะที่หญิงทั้งสามกำลังเดินทางไปที่บ้านของท่านเศรษฐี
เจ้ามาแล้วหรือ ได้โปรดช่วยภรรยาของข้าด้วยเถิด
ท่านไม่ได้ให้นางทานยาตามที่ข้าบอกไว้ใช่หรือไม่
อย่างไรก็ตามแต่ ท่านรีบช่วยภรรยาของข้าก่อนเถิด เรื่องอื่นไว้ว่ากันทีหลัง
ก็ได้ ข้าจะช่วย ให้ข้ารับใช้ของท่านนำสมุนไพรในย่ามของข้า ไปบด แล้วต้มให้ภรรยาท่านดื่ม ภรรยาของท่าน จะอาการดีขึ้นในไม่ช้านี้
ได้ เดชอุดม เจ้าจงนำสมุนไพรของนางผู้นี้ ไปบดแล้วต้มให้เมียข้ากินเร็วๆเถิด
เจ้าค่ะท่านเศรษฐี
ไพร่เดชอุดมนำสมุนไพรไปทำตามขั้นตอนเพื่อจะนำมาให้นางบุปผาโพธิ์ดื่ม
ท่านเศรษฐี
หลังจากที่นางดื่มเข้าไปเพียงแป๊บเดียวก็มีแรงขึ้นทันที
ท่านพี่ช่างมหัศจรรย์ยิ่งนักยาของหญิงผู้นี้ช่างพิเศษเหลือเกิน
ถ้าภรรยาของท่านอาการดีขึ้นแล้ว ข้าก็คงหมดธุระ
ยังไงข้าต้องขอขอบคุณท่านมากๆ ถ้าไม่ได้ท่านภรรยาของข้าก็คงจะตายไปแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกท่าน ข้าคงต้องขอตัวก่อน ลาก่อนนะท่าน
หนึ่งปีผ่านไป ท่านเศรษฐีก็ยังไม่ลดละความพยายามที่จะมีบุตรไว้สืบสกุล ถึงจะต้องแลกด้วยเงินทองมากมาย ท่านเศรษฐีก็ยังลองหาวิธีต่างๆนานาประการมาทดลอง จนเหลือเพียงวิธีการสุดท้าย คือการอ้อนวอนต่อเทพเจ้า ท่านเศรษฐีจึงได้สั่งให้บ่าวไพร่หาซื้อผลไม้หลากชนิดมา เพื่อบวงสรวงเทพเจ้าในวันรุ่งขึ้นทันที
แก้วเมือง อีเดชอุดม พวกเจ้าจงเร่งไปหาซื้อผลหมากรากไม้ เพื่อมาใช้ในพิธีของข้า เดี๋ยว
เจ้าค่ะท่านเศรษฐี ข้าจะรีบไปทันทีเจ้าค่ะ
ขณะที่ไพร่ทั้งสองได้ออกเดินทางไปที่ตลาด เพื่อหาซื้อผลหมากรากไม้เพื่อมาบูชาเทพเจ้าในวันรุ่งขึ้น
ซื้อของไหมจ๊ะ
อันนี้เท่าไหร่จ๊ะ
ก็น่าจะไป
กล้วยจ้ะกล้วย ผลไม้ค่ะ
ท่านแม่ค้า ท่านเศรษฐีแสงสว่างต้องการซื้อผลไม้รากไม้หลายชนิด ท่านมีผลไม้ชนิดใดบ้าง
ข้าเกรงว่าข้าจะหาผลไม้ให้เจ้าไม่ได้
ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเล่า
ช่วงเนี้ยนะเกิดอุทกภัยต้นไม้ที่ข้าปลูกไว้ก็ตายหมดจะเหลือก็เพียงแต่กล้วยนี่แหละท่านจะเอาไหมล่ะ
ข้าเอาแค่กล้วยก็ได้ ท่านเศรษฐีคงไม่ว่าอะไรหรอกมั้ง
งั้นก็รีบซื้อไปเถอะเพราะพิธีจะเริ่มพรุ่งนี้แล้ว
ข้าเอา
อ่ะเอาไป
เมื่อบ่าวทั้งสองได้กล้วยตามที่ท่านเศรษฐีต้องการแล้ว ก็รีบเดินทางกลับบ้าน
อะไรกัน ทำไมเจ้าจึงหาซื้อมาเพียงได้แค่กล้วยหวีเดียวเท่านั้น
ท่านเศรษฐีเจ้าคะตอนนี้เกิดอุทกภัยผลไม้ตายหมด เหลือก็เพียงแต่กล้วยนี่แหละเจ้าค่ะ
อะไรนะ เจ้านี่มัน
ท่านพี่ใจเย็นเถอะค่ะ น้องคิดว่าถึงเราจะมีเพียงกล้วยหนึ่งหวี แต่เราก็สามารถสวดอ้อนวอนด้วยความจริงใจ อย่างไรท่านเทวดาคงต้องเห็นใจเราเป็นอย่างแน่นอน
จงรีบเถิด นี่ใกล้จะถึงฤกษ์งามยามดีแล้ว เราควรต้องเริ่มทำพิธีเสียที
เจ้าค่ะ
เรารับขวัญด้วยนะ โอม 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 โอย จงบอกความปรารถนาของเจ้าเถิด
ข้าแต่เทวดาฟ้าดินทั้งหลาย ขอให้ข้าและภรรยาของข้ามีบุตรโดยเร็ววันได้เถิด ในวันนี้ข้านั้นมีเพียงแค่กล้วยหนึ่งหวีเพื่อมาเซ่นไหว้ท่าน หวังว่าท่านจะเห็นใจ และให้ความปรารถนาของข้าเป็นจริงด้วยเถิด
หลังจากนั้นไม่นาน ภรรยาของท่านเศรษฐีก็ได้ตั้งท้องแรกขึ้นมา
โอ๊ยเจ็บท้องเหลือเกินโอ๊ย
และได้คลอดเด็กชายน่าเอ็นดูในไม่ช้า
ท่านเศรษฐีเจ้าคะ คุณหญิงคลอดลูกชายแล้วเจ้าค่ะ บ่าวขอแสดงความยินดีด้วย ช่างเป็นเด็กที่น่าเกลียดน่าชังยิ่งนักเจ้าค่ะ
อะไรนะ บุตรชายงั้นหรือ ข้าละอุตส่าห์ตั้งตารอเพื่อได้บุตรสาว แต่อย่างไรกันบุปผาโพธเป็นอย่างไรบ้าง
พักฟื้นอยู่ในห้องเจ้าค่ะ
เมื่อท่านเศรษฐีเดินเข้ามาถึงในห้องแล้ว
ท่านพี่ น้องขอโทษที่ไม่สามารถกำเนิดบุตรสาวให้กับท่านพี่ได้
ไม่เป็นไรหรอกน้องหญิง ลองพยายามกันอีกครั้งเถิด
เจ้าค่ะท่านพี่
เมื่อเวลาผ่านไป ท่านเศรษฐีได้พยายามที่จะมีบุตรเรื่อยมา จนกระทั่งเขาได้มีบุตรชายถึง สิบเอ็ด คน จึงคิดที่จะละความพยายาม